หลังจากที่หม้อหุงข้าวใช้มานานหลายปีพังไปแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเปลี่ยนหม้อหุงข้าวใหม่กันค่ะ ขนส่งเพิ่งมาส่งวันนี้เลยค่ะ เปิดออกมาคือตกใจใบใหญ่มาก เป็นหม้อหุงข้าวดิจิตอลของ Yotex นะคะ โอ้โห รูปทรงสวยงามเก๋มินิมอลมากๆเลยค่ะ เปิดฝาขึ้นมาก็จะมีเป็นหม้อหุงข้าวค่ะ ความจุอยู่ที่ ห้า ลิตร หม้อหุงข้าวนี้จะเคลือบด้วยอีโคเซรามิกนะคะ ดีต่อสุขภาพ และยังมีทัพพี ปลั๊กไฟ แล้วก็ถ้วยตวงข้าวให้ค่ะ โดยส่วนตัวกิ๊กชอบดีไซน์หม้อสวยเก๋ทันสมัยใบใหญ่ความจุถึง ห้า ลิตรเลยค่ะ และยังมีเมนูให้ถึง เก้า ฟังก์ชัน สามารถตั้งเวลาปรุงอาหารล่วงหน้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ หุงข้าวอุ่น ต้ม ทำโจ๊ก หรือจะเป็นเมนูทอดก็ได้ใช้งานง่ายสะดวก ตัวหม้อรับประกันให้ หนึ่ง ปี เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องซ่อมค่ะ วันนี้ก็จะลองหุงข้าวเป็นเมนูแรกให้ทุกคนดูเลยนะคะ ข้าวก่อนหุงอย่าลืมนำไปล้างก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไป น้ำก็กะตามนิ้วข้อมือตามที่เราหุงข้าวได้ปกติเลยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาเสียบปลั๊กแล้วก็ไปเลือกเมนูฟังก์ชันที่หุงข้าวนะคะ แล้วก็กดคำว่าเริ่มค่ะ เขาก็จะตั้งเวลาให้เราอัตโนมัติเลย ระหว่างที่รอข้าวสุกแล้วก็มาเปิดดูข้าวได้เรื่อยๆนะคะ ทุกคน หุงครั้งแรกจะแอบมีกลิ่นพลาสติกนิดนึงไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วมันก็จะหายไปนะคะ และนี่คือข้าวที่หุงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เม็ดก็จะร่วนสวยไม่มีกลิ่นพลาสติก แล้วก็ยังหุงข้าวขึ้นหม้อด้วยค่ะ แนะนำเลยใช้งานดีหม้อสวยแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ